อากาศภายในคฤหาสน์รู้สึกหนักอึ้งในบ่ายวันนั้นแม้ว่าจะไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ แสงแดดส่องผ่านหน้าต่างกระจกสูงสะท้อนบนพื้นไม้ที่ขัดเงาและระยิบระยับบนโคมระย้าด้านบนทุกสิ่งในห้องนั้นตะโกนถึงความมั่งคั่งและอำนาจพรมราคาแพงโคมไฟสีทองเฟอร์นิเจอร์ที่จัดวางอย่างสมบูรณ์แบบแต่ท่ามกลางความสมบูรณ์แบบนั้นมีบางสิ่งที่ผิดแปลกอย่างน่ารำคาญ สาวใช้ผิวดำคนหนึ่งยืนอยู่กลางห้องแขนของเธอถูกพันด้วยผ้าพันแผลแน่นหนาชื่อของเธอคือคลาร่าเธอสวมชุดสาวใช้สีน้ำเงินเข้มตามมาตรฐานพร้อมผ้ากันเปื้อนและหมวกสีขาวสะอาด แต่แขนของเธอคือสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของทุกคนผ้าพันแผลหนาที่ยาวจากข้อมือถึงข้อศอกดูตึงและบวมด้านในผิวหนังที่มือของเธอสั่นทุกครั้งที่เธอขยับถาดเงินที่ถืออยู่บนถาดนั้นมีจานอาหารที่จัดวางอย่างพิถีพิถันแต่ถาดนั้นเอียงอย่างอันตรายเพราะคลารายกแทบไม่ไหวถึงกระนั้นเธอยังยืนตัวตรงสายตาจับจ้องไปข้างหน้าปฏิเสธที่จะให้ใครเห็นความเจ็บปวดที่ปรากฏบนใบหน้าของเธอเศรษฐีเจ้าของบ้านริชาร์ดเฮลนั่งเงียบๆบนเก้าอี้เท้าแขนเสื้อเชิ้ตสีเทาของเขารีดเรียบรองเท้าขัดเงา เขาสร้างโชคลาภจากเหล็กกล้าและความมุ่งมั่นเป็นคนที่ไม่เคยพลาดอะไรในข้อตกลงธุรกิจแต่ในบ้านของเขาเองเขาคุ้นชินกับการมองข้ามคนใช้ราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงเงา วันนั้นอย่างไรก็ตามเขามองข้ามไม่ได้ไม่ใช่กับคลาร่าความแข็งทื่อของเธอความแน่วแน่เงียบๆบนใบหน้าของเธอบังคับให้เขามองเห็นเธอมากกว่าแค่ส่วนหนึ่งของฉากหลังห่างออกไปไม่กี่ฟุตคือมาการเร็ตภรรยาของเขาสวมชุดสูทสีแดงสดที่แสดงถึงอำนาจและความเย็นชาแขนกอดอกริมฝีปากเม้มแน่นเธอมองคลาร่าด้วยสายตาไม่ใช่ความห่วงใยแต่เป็นความรำคาญราวกับว่าแขนที่หักของคลาร่าเป็นเพียงความไม่สะดวกต่อระเบียบของวันนั้นเสียงของมาการเร็ตตัดผ่านความเงียบคมกริบและใจร้อน คลาร่าถือให้มั่นถ้าทำถาดตกเธอจะเสียใจ คลาร่ากลืนน้ำลายอย่างยากลำบากแต่ไม่พูดอะไรเธอเรียนรู้มานานแล้วว่าคำพูดอาจทำร้ายมากกว่าความเงียบสมาชิกพนักงานคนอื่นๆสาวใช้ที่เด็กกว่า2คนและบริกรชาย2คนที่สวมผ้ากันเปื้อนยืนอยู่ด้านหลังมาการเร็ตใบหน้าของพวกเขาเผยความจริงริมฝีปากของพวกเขาไม่อาจพูดได้ดวงตาที่เบิกกว้างด้วยความตกใจความเห็นใจและความกลัวพวกเขาทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับมือของคลาร่าแต่ไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้าผู้เป็นนายหญิงริชาร์ดเอนตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยบนเก้าอี้ขมวดคิ้วเกิดอะไรขึ้นกับแขนของเธอคำถามของเขาดูเหมือนไม่เป็นทางการแต่สายตาของเขายังคงจับจ้องที่ผ้าพันแผลห้องนั้นตึงเครียดขึ้นมาการเร็ตตอบเป็นคนแรกเสียงของเธอสั้นกระชับเธอลื่นตอนถือตะกร้าผ้าไม่ระวังตามปกติเธอโบกมือราวกับเรื่องนี้เล็กน้อยเกินกว่าจะคุยกันแต่สายตาของริชาร์ดยังคงอยู่ที่คลาร่าเขาสังเกตว่าใบหน้าของเธอสะดุ้งเมื่อขยับถาดนิ้วมือของเธอบิดเกร็งอย่างแปลกๆราวกับกระดูกด้านในไม่ถูกจัดวางอย่างถูกต้องการลื่นล้มธรรมดาไม่น่าจะทำให้เกิดการบาดเจ็บระดับนั้นมีบางอย่างไม่ถูกต้อง ความทรงจำของคลาร่าย้อนกลับไปตอนที่แขนของเธอหักเธอรีบร้อนเมื่อสัปดาห์ก่อนถือถาดสองใบพร้อมกันเมื่อมาการเร็ตโมโหเรื่องแจกันที่วางผิดตำแหน่งจับแขนของเธอเพื่อดึงตัวเธอออกจากห้อง แรงนั้นทำให้เธอกระแทกเข้ากับเคาน์เตอร์หินอ่อนเสียงแตกดังชัดเจนความเจ็บปวดรุนแรงระเบิดผ่านกระดูกของเธอคลาร่าร้องออกมาแต่คำตอบเดียวของมาการเร็ตคือสายตาเตือนภัยไม่มีหมอไม่มีโรงพยาบาลมีเพียงผ้าพันแผลจากหัวหน้าสาวใช้และคำสั่งให้ทำงานต่อตอนนี้เธอยืนเสิร์ฟอาหารราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแขนของเธอร้องโหยหวนทุกครั้งที่ขยับ หน้าอกของริชาร์ดตึงแน่นเมื่อมองดูเธอเขาไม่ใช่คนใจอ่อนปีแห่งการทำธุรกิจทำให้เขาหนักแน่นต่อความสงสารแต่ภาพนี้ทำให้เขาหวั่นไหวอย่างลึกซึ้งทำไมเขาไม่เคยสังเกตมาก่อนทำไมไม่มีใครบอกเขา และทำไมพนักงานดูกลัวเกินกว่าที่จะพูด มาการเร็ตสัมผัสได้ถึงความเงียบของเขาก้าวเข้ามาใกล้อย่าใส่ใจเลยริชาร์ดเธอได้รับค่าจ้างให้ทำงานแขนหักหรือไม่บ้านนี้ต้องดำเนินไปอย่างราบรื่นเสียงของเธอเต็มไปด้วยความเด็ดขาดราวกับเรื่องนี้จบลงแล้วแต่ครั้งแรกในรอบหลายปีริชาร์ดไม่เชื่อฟังน้ำเสียงของภรรยาสายตาของเขาย้ายจากมือที่สั่นของคลาร่าไปยังพนักงานที่ยืนนิ่งอยู่ด้านหลังมาการเร็ตสีหน้าของพวกเขาตกใจสงสารไร้หนทางพูดได้ดังกว่าคำพูดพวกเขาทุกคนเห็นความจริงพวกเขาทุกคนเห็นคลารายอมทนและพวกเขาทุกคนเงียบอากาศหนาที่ยิ่งขึ้นคลาร่าจับถาดแน่นรู้สึกเหงื่อซึมที่หน้าผากร่างกายของเธอร้องขอให้วางถาดลงร้องให้ตะโกนบอกความจริงในที่สุดแต่ความกลัวปิดปากเธอแน่นเธอไม่สามารถเสี่ยงต่อการเสียงานรายได้เดียวของเธอหนทางเดียวในการดูแลน้องๆที่บ้านเธอจึงยึดมั่นข้อนิ้วขาวซีดสายตาต่ำลงสวดภาวนาเพื่อขอพลังริชาร์ดลุกจากเก้าอี้ช้าๆความตึงเครียดในห้องรัดแน่นเหมือนเชือกทุกย่างก้าวที่เขาเดินไปหาคลาร่ารู้สึกหนักหน่วงด้วยการตัดสินที่ไม่ได้พูดออกมาพนักงานกลั้นหายใจใบหน้าของมาการเร็ตแข็งทื่อขากรรไกรเกร็งและคลาร่าเธอต่อสู้กับน้ำตา ไม่แน่ใจว่าช่วงเวลานี้จะนำมาซึ่งความโล่งใจหรือความพินาศครั้งแรกที่เศรษฐีมองเห็นสาวใช้ไม่ใช่เงาในคฤหาสน์ของเขาแต่เป็นผู้หญิงที่ยืนอยู่ในความเจ็บปวดถูกบังคับให้เงียบถือน้ำหนักมากกว่าถาดและบางสิ่งในตัวเขาขยับความตระหนักคืบคลานเข้ามาว่าสิ่งที่เขาเพิกเฉยอาจมีค่าใช้จ่ายมากกว่าที่เขายินดีจ่ายริชาร์ดยืนอยู่หน้าคลาร่าเสียงสั่นของถาดในมือของเธอดังก้องยิ่งกว่าความเงียบในห้องเขาใช้เวลาทศวรรษในการปิดดีลมูลค่าล้านปราบคู่แข่งข้ามโต๊ะไม้มะฮอกกานีแต่ไม่เคยรู้สึกถึงแรงกดดันแบบนี้แรงกดดันจากการเห็นความอยุติธรรมในบ้านของเขาเองคลาร่าเขาพูดเบาๆเสียงทุ้มของเคไรฟรอมเอ็กเซ